ทำให้เขาคนนี้นะคะสามารถฝ่าฟัน จนคว้ารางวัลแชมป์ถึง200สมัย จากเวทีไมค์หมดหนี้ และไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะ เขาก็ยังได้รับรางวัลทางด้านการร้องเพลงจากเวทีต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าหลายๆท่านคงทราบนะคะว่าเขาคนนี้คือใคร พร้อมที่จะไปพบกับเขาหรือยังคะ
น้องไหลอัน
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ
ท่านอยู่นี่นะคะ ของหนูหายดูอ่ะหนูให้ดูเลยรถละรถอยู่นี่ ให้ปนกไปกลางร่มรับลูกละ พี่ปอไปเปิดซาวก่อนนะวันนี้พี่โอปอมานะคะ ตักเลยกระป๋องปลา เอาไหมตักให้ ว้าวน้ำเงินมาเลย
ดูทั่วหัวใจรู้จักไอ้คนบ้านกันเอง
วางหัวบัง
ไม่รอจงแสงไม่โทรไม่ไลไม่ข่าว อำเภอโนนไทยไม่ไกลไม่ไกลไม่คิดลอกดาว
หล่อมากเลย
เงียบหายไปแล้วโคราชตะวันตกดินนั่งเหม่อลำพังที่เอารักเชียงไกล ที่ข้ามลงไม่ยาฟ้าสืบข่าวแฟนหายที่ป้ายประกาศ อำเภอโนนไทยไม่ไกลไม่ไกลไม่คิดลอกดาวเป็นดังแม่เรา โควิด-19เงียบหายไปแล้วโคราช ใช่อยากจะที่ชายโนนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอ ที่มนต์รัก
ตักเลยอะพ่อ พ่อกินกับเพาปลาไหม ตักเลย
ลมหนาวที่พัดถูกทิ้งไป ปะปะคอยให้สัญญาใจ ความรัก ที่ลืมละนิด ส่งข่าวดังเดิมเฮลิคอปเตอร์นำพาหัวใจ ที่เข เดียวได้ตอบเพียงใจว่าไม่มี
เพิ่งมาเพลงแรกนะคะ
ท่องคำว่ารอด้วยก่อนกอดกอจนเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชมามี รับวัน ที่กลับ โนนไทย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ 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 อยากที่ท้ายน้องไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอ พี่มนต์รักก็บอกเพิ่นบ่ได้ ข้าวไม่กลางมัน ลมหนาวไปห้ามคนดีทิ้งไฟ ว่าการรักเราเคยสัญญากัน ข้าวหา ส่งข่าวแล้วเธอเห็นเธอนำตาหัวใจ มีความเดียวได้ บอกเพียงใจว่าไม่มี ท่องคำว่ารอด้วยก่อนคำขอจนเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชมามี รับวัน ที่กลับ โนนไทย ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ